สองสิบแปด
เชฟบุ้มทำอะไรครับ สวัสดีครับ ฝากช่องหน่อยครับ
ช่อง
TAKKY JAA
ช่องอะไรนะ
โอ้โห TAKKY JAA ดิ
ตักกี้จ๋า
ปักกี้จ๋า
ตักกี้จ๋า
ฝากกด
Channel
Channel
ฝากกดข้างล่างนะที่เป็นไอ้รูปไอ้ระฆังอะ
เออ
รูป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 ระฆังแดงๆอะเขาเขาเรียกอะไรนะ
เออ กระดิ่งกระดิ่ง
อ๋อกระดิ่งฝาก
ไม่ผม โอ้ ผมออกมาถ่ายไม่ทัน ไม่รู้ว่าพี่ทำอะไรกินครับ
ตำแดก
เอ
ทำแตบ
ตำ
เฮ้
ตำแตงตำแตง
ทำแตง
แตง
โอ้
เออตำแดก
ช่วงนี้ไม่มีเวลาตัดต่อครับ เพราะว่างานเยอะมาก ทำงานเช้าเย็นเช้าเย็นโอ้อันนี้อะไรครับ
อันนี้คือ
ปลาร้า โหเป็นตอนด้วยเป็นตอน
เป็นตัวเป็นตัว
โคตรไทยโคตรใหญ่เลยเป็นตอน
มาว่ะ
เป็นตัว
อะละโอ้ขอโทษทีครับ
เป็นตอน
พอดีผมลูกอีสานนะ
ลาวลาวที่หายเลย
ข้างในมีอะไรบ้างครับ
มีพริก พริกกับโคกนะครับ
พี่กับโคก อันนี้ไม่ทราบว่าตำอยู่ที่ประเทศอะไรครับ
อยู่ อิสราเอลครับ
โอ้
เขาเรียกว่าส้มตำอิสราเอล
โอ้สุดยอดเลย
<laughs> มาว่ะ
เนี่ย
อันนั้นอะไรอ่ะ
นี่มาว่ะ
โอ้โหอะไร ชูรส ชูรสใส่ไปเลยห่อหนึ่งใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บน้อย
แม่นว่ะ
แมน
บ่ใส่บ่แสบเลย
มาใส่มาแซ่บเลย อันนี้เฮ็ดอย่างอยู่นี่
มันดูกันไม่ได้ มันครูรูครับความลับของครูรู
คูรูใช่ป่ะ เออ คูรู อาเล็กลอยยิ เต็งบอล สเต็ปค่าโต๊ะ โอ้ นี่คือแตงครับ อันนี้คืออะไรครับ
มะนาว
เลมอน ไม่ใช่มะนาวนะ ทำเร็วๆได้ป่ะครับ เร็วปั๊บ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 เลย
มาว่ะ
แต่ว่าผมบอกเลยว่าแสบดาก เชฟอุ้มทำอะไรแสบดากขนาดนัก อู้แน่นอนเลยวะโอ้โหโห โหอันนะอันนะอันนะโอ้ย โอ้ย
มาว่ะ เป็นไงครับ
โอ้โห โอ้โห ดูดิ เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยพอ
สิว่า
ทำหน้าตาอร่อยดิ ทำหน้าตาอร่อย ชิมแล้วอร่อยไหมอร่อย
เดี๋ยวชิมก่อน
เอาแบบ ผมแบบสดๆเลยนะเนี่ย ผมอัดแล้วผมลงสดๆเลย เป็นไง อ๋อครับ
ชิมก่อนนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ้า
มาทาน
แซ่บอีหลี
เค็ม
สิว่า
เข้มนี่ดีว่ะ
มะนาวหน่อย
สิว่าแซ่บอีหลีบ่แม่น
ใส่ปลาแดกตอนเข้มว่ะ
มะนาวน้ำตาล
ใช่ไหม
อู้บอลเตะตัวนี้ ตีสองเตะแล้วเตะไหนตีสองไหนเตะ
บะที่แรกนี่แตงเข้าปากอะโอ้แซ่บ ว่าดี
น้ำตาลร้ายบัวแสบอ่ะ
อื่นปั๊บ ตามได้เดี๋ยวว่า เจ้านี่อีหลี ตำส้มตำเก่งวันนี้กลับไปเจ้าผมบอกเลยเปิดร้านลาบ
อืม
แน่นอนปะ เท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 
ขอเป้า
ใส่จานใส่จานดิใส่จาน
ตีสองสี่สิบแม่ โอ้โคลัมเบีย ตีสองสี่สิบนาที
โอ้ยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไปตกปูมา
ดูครับดูครับ
อืมปลาร้าครับ
มาว่ะ
โอ้ รอบดึกอันนี้ก็ กี่โมงตีสามแล้ว โหสุดยอดสุดยอด ส้มตำฝากหน่อยครับเชฟอุ้ม
ฝาก ฝากดูกินตำแตงนะครับ
ครับ
แล้วฝากไอ้เงี้ยวะ
ตกปูตกปูช่องเราช่องตกปูอะอันเนี้ย
ช่องช่องช่องTAKKY JAA Channel นะครับ ที่เป็นไอ้ระฆังสีแดงๆข้างล่างไหม
กดฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยครับ
กด กดไลค์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์ ตักกี้
จาก
ตักกี้จ๋านะตักกี้
จ้า
channel
จ๋า
สุดยอดเลยสุดยอดเลย เป็นไงเป็นไง รอบดึกเว้ยผู้ใดเห็นน้ำลายแตกผากผากเลย บอกเลยว่า เว้ยแสบดากมือเศร้าแสบดากกันแท้เนี่ยเอ้ย สุดยอด ขอลาไปก่อนครับอ่าโอ้สเต็ปล้มบอลโอ้โห
ไม่มีแล้วครับไม่ได้ดูแล้วผมดูเฟซละ
อ่าสเต็ปล้มโต๊ะ
ผม ครับช่วงนี้ไม่ค่อยล้มรุมตัวเท่าไหร่มีแต่โต๊ะล้มครับ
อ่าเล็กน้อยหอยนางรม เนี่ยครับเดี๋ยวกินข้าวกันแล้วนะครับโอ้โห ไปก่อนเด้อ ไม่ได้ไม่ได้ตัดต่อวิดีโอช่วงนี้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้มไก่ต้มไก่
นี่อะไร
มีต้มไก่จากบ้านไผ่ครับ
ต้มไก่บ้านไผ่ขอนแก่น
ไผ่ขอนแก่น
เชฟจากฝีมือเชฟเล็กเล็กน้อยหอยนางรม นี่ เฮ้ยสุดยอดนี่ดีวะ มันคักขนาดนี้อุ้ย
มาว่ะ
โอเคครับ
เฮ้ย เชฟเล็กขึ้นรอเลยวะ
เฮ้ยหน้าตาดีแต่ใดเลย
โอ้ยพอเถา
เฮ้ยอย่ามาเท่า
พ่อเถาผมเอง นี่กับพ่อเถาผมเหมือนกัน โอ้สุดยอดเอ้ยโอเคครับโอเคครับไปก่อนครับบ๊ายบาย